สวัสดีครับ ผมหมอท๊อปนะครับ วันนี้จะมาให้เทคนิคนะครับ เกี่ยวกับการทานอาหารนะครับ เพื่อให้ท่านทานน้อยลงนะครับ อย่างน้อย 300ถึง500 กิโลแคลอรี่ โดยที่ท่านไม่รู้ตัวเลยนะครับ เจ๋งจริงๆนะ คือท่านทานอิ่มเหมือนเดิม happy เหมือนเดิมนะครับ แต่แคลอรี่ลดลง 300ถึง500 กิโลแคลอรี่ โดยไม่รู้ตัวนะครับ เทคนิคนี้นะครับก็คือการเริ่มต้นมื้ออาหารอย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ ขั้นตอนแรกครับ 30 นาทีก่อนมื้ออาหารให้ดื่มน้ำ1แก้ว ใครชอบทานผลไม้ให้เพิ่มผลไม้ไปในช่วงนี้ประมาณ 3-5 ชิ้น เป็นผลไม้แป้งต่ำเช่นฝรั่งชมพู่เบอร์รี่ และก่อนมื้ออาหารนะครับ ผ่านไป 30 นาทีเราเริ่มทานอาหารใช่ไหมครับ ก่อนมื้ออาหารให้เริ่มต้นมื้ออาหารด้วยผักใบเขียวแป้งต่ำนะครับ เช่นสลัดผักหรือผัดผักอะไรก็ได้ แค่นี้ทานน้อยลง 300ถึง500 กิโลแคลอรี่ในทั้งวันแน่นอนครับ ลองดู